ที่ใดก็
สวัสดีครับพบกับผมคนไท-ยวนอีกแล้วครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ วันนี้มาเที่ยว ร้านกาแฟของน้องชายครับที่บริเวณร้านกาแฟสวยงามครับ ร้านกาแฟร่มรื่น นี่เป็นฝีมือการออกแบบของหลานสาวนะครับ น้องเหนือนะครับนี่ ร้านมีชื่อว่าร้านสวนเหนือกาแฟ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปในร้าน เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ นี่เป็นต้นมะพร้าวนี่ต้นกาแฟด้วยโอ้ยออกแล้วครับ นี่ลมลื่นครับนี่บริเวณข้างๆร้านกาแฟนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นพ่อน้องเหนือนะครับ ชาคิดมหาวันหรือว่าน้องหนุ่มนี่น้องชาย รู้จักกันนานมากครับ นี่ เดี๋ยวเราพาชมกัน เราจะไม่คุยกับเจ้าของร้านแล้ว เราจะให้ชมร้าน อุ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวครับท่านผู้ชมนี่ทุเรียนโอ้ยทุเรียนไม่จะปลูกกันง่าย ๆ นะครับ เนี่ย นี่นี่นี่มันมันมันออกหน่วยอย่างนี้
ออกดอกแล้วปีนี้
เอาดอกปีนี้นะ
เออ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ปีหน้าจะเป็นลูกอะครับ
ปีหน้าจะเป็นลูกเออได้กินนะปีปีหน้า เดี๋ยวผมมาอีกครับ
ปีหน้าแน่นอน
นี่โหมะนาว ชมบริเวณรอบๆครับโหบรรยากาศดีครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ ใครมาอำเภอสามเงานี่ต้องมาครับต้องมาแม่เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะกางเต็นท์ตรงนี้ <laughs> โอ้นี่ก็ทุเรียน โอ้บริเวณบ้านนี่เป็นอะมะนาวปลูกมะนาวโอ้โอ้แม่สุดติ่งครับ นี่เขาออกแบบเหมือนกับอ่าเราไปกางเต็นท์นะครับ นี่มีเสาออกแบบมีห้องน้ำสวยงาม สวยงามครับห้องน้ำนี่ ด้านหลังก็ยังเป็นต้นมะพร้าวนะครับรอบๆบริเวณก็ปลูก ของกินของใช้นะครับท่านผู้ชม นี่ด้านหลังเป็นด้านหลัง เราจะไม่เข้าด้านหลัง เราต้องไปเข้าด้านหน้าหน้า ไปครับเข้าด้านหน้ากันโอ้ตกแต่งร้านได้ สวยงาม นี่ขนมย่ากาแฟแม่ แลสวนพ่ออ้าวโหไอเดียหลานสาวครับ น้องเหนือเรา อืมไปครับเข้าไปชมด้านในกันด้านในนี่ก่อนจะเข้าเราต้องนี่ก่อนเลยครับ
อุณหภูมิปกติ
อ่า โอเคครับ อุณหภูมิปกติ ถอดรองเท้านะ นี่บริการต้อนรับสวัสดีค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 รับนี่นี่สวัสดีครับ โอ้โห
รับน้ำอะไรดีคะ
รับน้ำอะไรดีเดี๋ยวอยากกินข้าวนะครับ
มีทั้งข้าวและ
นี่นะนี่น้องสาวผมอีกคนหนึ่งนะครับ แฟนของหนุ่มชาคิดมหาวัน
เมนูอาหาร
แม่ของน้องเหนือนะครับ เดี๋ยวดูเมนูอาหารก่อนโอ้กลับหัวละปูไหนไหนไหนข้าว
นี่ ข้าว
โอ
ข้างบ้นค่ะ
ข้าวอยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชมนี่คือเมนูนะครับนี่ เมนูครัวครัวครัวไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ครัวอยู่
ในบ้านค่ะ
ในบ้านครัวอยู่ในบ้านเอา เดี๋ยวผมต้องกินข้าวอะไรดียังข้าวเช้า
กะเพราไข่ดาว
อ่ากะเพราไข่ดาวดีกว่าง่ายดี อยากคิดอะไรมากมา
ไข่ดาวสุกหรือไม่สุกเลือกได้ค่ะ
เอาเอาสุกก็ได้ครับเอาสุกตั้งมานานยังร้านนี้เดี๋ยวถาม
ค่ะ สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือน เสียงตอบรับดีไหม
พอใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้นะ ใช้ได้แต่ว่านี่นี่เป็นไอเดียของน้องเหนือหรือว่าของแม่กับพ่อ
สามคนเลยค่ะ พ่อแม่ลูกช่วยกันคิดค่ะ
สามคนเลยนะ สุมหัวกันเลย
สุมหัวกัน แล้วก็
สุม
ออเดอร์ได้พ่อจัดให้ค่ะ
เออ อืมแล้วบ้านใครออกแบบเออร้านใครออกแบบ
ช่วยกันค่ะ
ช่วยกันนะ
ใช่ค่ะ สามคนค่ะ
เอ่ออีกคนหนึ่งได้ข่าวว่าไปเป็นตำรวจละอยู่อยู่อะไรนะ
ใช่ค่ะ
อะไรตาหวานตาหวานนะน้อง
กองร้อยน้ำหวานค่ะ
อ๋อกองร้อยน้ำหวานผมโอ้ยตาหวานเลยนะครับ น้องเหนืออยู่กองร้อยน้ำหวานได้ข่าวว่าสอบนี่คะแนนดีมาก วิ่งอันดับหนึ่งข้อเขียน
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งโอ้โห โอ
ว่ายน้ำอันดับ
้นี่นี่
อันดับหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โหว่ายน้ำอันดับหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าพ่อเป็นนักกีฬา <laughs> ไปชมโอ้โหนี่เครื่องไม่ธรรมดานะครับนี่ราคาไม่ต้องพูดถึงครับแสนขึ้นครับ แต่ไม่รู้ว่าแสนสองแสนสามแสนก็ว่ากันไปนะครับ
ไข่ดาว
บริเวณร้านนะครับนี่ต้องโทรมาก่อนนะครับ
ดูของคนเบเกอรี่ก่อนค่ะ
ยัง อ่าเดี๋ยวชมร้านนิดนึงนะครับ แล้วร้านปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารค่ะ
ยกเว้นวันอังคารนะ
เปิด9โมงถึง5โมงเย็นค่ะ
อ๋อในในเพจมีเพจไหมมีเพจไหม
มีเพจ
มีเพจค่ะ
เพจ
สวนเหนือกาแฟเลยครับ
สวนเหนือกาแฟนะครับ
ใน Facebook
ไอ้นี่มันอำเภอสามเงาใช่ไหม
อำเภอสามเงา
สำเงา
อำเภอสามเงานะครับ
ค่ะ
มาเที่ยวเขื่อน
ท่านผู้ชม
บ้านชื่อบ้านจัดสรร
บ้านเป็นบ้าน เป็นเป็นบ้านจัดสรรใช่ไหมหมู่บ้านหรือว่า
หมู่
หมู่บ้านจัดสรรก็คือเวลาเขาสร้างเขื่อนโดนน้ำท่วมไง
เขื่อนภูมิพลนะคะ
อ๋อ
เขาก็เลยมาจัดสรรที่ให้
อืมอืมอืม
ก็เลยต้องอพยพจากเหนือเขื่อนเพื่อมาอยู่เขาเลยเรียกบ้านจัดสรร
อ๋อ
เพราะว่าการไฟฟ้าจัดสรรที่ดินให้เป็นล็อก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 จะเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ
อืม โอ
อยู่ติดกับภูเขาแม่น้ำ
้
แม่น้ำปิง
ปิง
โอ
อันกว้างใหญ่
้
แล้วก็มีสายหนึ่งถึงสายแปด
โหอากาศเย็นสบายนะผมมานี่โอ้โหเย็นสบายนี่ร่มรื่น
เย็นสบายค่ะ
อากาศหนาวนี่
ถ้าหน้าหนาวหนาวหนาว
หน้าหนาวนี่เขาว่าหนาวน่าดู
หนาว
มากค่ะแต่ถ้าหน้าร้อนก็ร้อนพอสมคว
เอาแล้วครับ โอ้เดี๋ยวมาดูหลานสาวหนะครับนี่ให้ดูไม่ได้ไม่ได้คุยหลานสาวผมนะครับนี่เป็นนักวิ่งพ่อพาวิ่งนะครับ นี่ดูรางวัลของน้องเหนือครับอีมีรางวัลเกียรติยศ โอ้โหใบนี้สวยครับ นี่ยิ่งสวยครับนี่แหมมาไม่เจอเจ้าตัวครับ เจ้าตัวต้องทำงานที่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่ไหนนะ อยู่
นครบาลตำรวจนครบาล
อ๋ออ๋ออยู่ตำรวจนครบาลนะครับ ก็ฝากฝากร้านหน่อยอ่ะฝากร้านหน่อย
ก็ใครมาสามเงานะครับ สวนเหนือกาแฟทางเลือก ก่อนเข้าเขื่อน
อ๋อก่อนเข้าเขื่อน
ครับผม ก่อนถึงเขื่อน โอเค
ผมมาแล้วก็โดน GPS หลอกหลงไปเลยสองรอบ
ลงไปลงไปเขื่อนก่อนครับ <laughs> แล้วถึงจะย้อนกลับมา
โอเคครับ ฝากร้านอ่าสวนเหนือ Coffee นะครับสวนเหนือ Coffee ของ ของใครดี
ศิลพัฒน์
ศิลปอ่าน้องเหนือของน้องเหนือนะครับสวนเหนือกาแฟ
หนองเหนือ
อย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.